โดยพอเราเข้าเกมครั้งแรกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นรางวัลล็อกอินนะครับ ซึ่งมันจะต่างจากกับ ตอน Closed Beta เนาะ ตอน Closed Beta เขาจะแจกเพชรนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นรางวัลล็อกอินนะครับ วันแรกนะครับ เราก็จะได้ หนึ่งหมื่น ทองเนาะนะครับ ถ้าปัดลงมาล่ะ อ่า ปัดลงมายังมี ในส่วนของ วงล้อเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าเรามีหมูทั้งหมด ห้า ตัวเนาะ โดยไม่ต้องซื้อนะครับ อ่า น้องหมูหิวน้ำใช่ไหมครับ ให้เราแตะที่นี่น้ำทองทองนะครับ แล้วก็ แตะรูปน้ำนะครับ ผมขอดูก่อน เรามีเพศเมียสองตัวนะครับ ก็คือน้องหมูลิงใช่ไหม กับ อ่า น้องหมูน้ำตาลนะครับ ต่อมานะครับกระเป๋า อ่า ก็จะเป็นพวก ยายืดอายุหมูนะครับ นี่ยาถ่ายนะครับ ไว้แกล้งเพื่อนเนาะ ยาเร่งโตนะครับ อ๋อ มี quest ให้เราทำด้วยนะครับเนี่ย quest ต่างๆเลยนะครับ นักขโมยหมูเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรนะครับ เราถึงจะได้รางวัลนะนะครับ ผสมพันธุ์หมูนะครับ สิบครั้งนะครับ ขโมยหมูเพื่อน สิบครั้งเนาะ ใช้ทองทั้งหมด หนึ่งแสนทองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีรายวันด้วยนะครับ รายวันนี่แนะนำอ่า ทำให้ครบนะครับ ทำให้ครบหมดเลยทุกวันเนาะ ส่วนของกิจกรรมยังไม่เปิดนะครับ ร้านค้าครับ โอ้ ร้านค้ามีแพ็กการเติมเงินเต็มเลยนะครับ หน้าแรกเนาะ เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ ผมจะข้ามไปแล้วกัน เรามาดูในส่วนของไอเทมนะครับ โอ้ ไอเทมนี่ถือว่า ราคา ไม่ค่อยต่างนะนะครับ แต่ว่าเรามีเพชรแค่ สี่ร้อย ครับ อาจจะ <laughs> ต้องระวังการใช้นิดนึงนะครับ สำหรับสายฟรีเนาะ ที่ไม่เติมเงินนะครับ นี่นะครับ ราคาเพชร ห้าสิบเก้า บาทได้ สามสิบ เพชรเองนะครับ สามพัน ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ ผมไม่รู้ว่ามันคูณสองไหมนะครับ แต่คิดว่าไม่คูณนะนะครับ โอ้ ราคาเพชรนี่ เดี๋ยวนะ สามพัน บาทได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองเหรอ ปกติเนี่ย อ่า ถ้าเราเติม หนึ่งพันห้าร้อย เราจะได้ สามพัน อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่านี้ สามพัน ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เอง แพงนะครับ เอาจริงนะ นะครับ แพง นี่ก็คือหมูนะครับ หมูทั้งหมดที่เราสามารถซื้อได้นะครับ อันนี้เป็นหมูธรรมดานะนะครับ ส่วนหมูพันธุ์พิเศษต่างๆก็ อยู่ในคอลเลกชันหมูครับ อันนี้เราต้อง ผสมพันธุ์เอาเองนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับจะเห็นว่าหมูของผมเป็นจุกนมใช่ไหมครับ จุกนมก็หมายถึง อ่ายังไม่โตเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นการหาเงินเกมเนี้ยนะครับ มีอยู่สามวิธีหลักๆ ก็คือการ เพิ่มน้ำหนักให้หมูตัวผู้นะครับ แล้วก็ เอาไปขายหรือเอาไปแปรรูปนะครับ แต่แนะนำเอาไปแปรรูปดีกว่านะครับ ตัวนี้ใช่ไหมตอนนี้ขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่า ร้านค้าเนี่ย อาหารเสริมหมูแดงนะครับสิบ อ่ะ ผมจะทดลองให้ดูนะครับ เอาห้าก่อน แล้วก็ผมจะซื้อยา เร่งโตนะครับ อ่ะการหาเงินเกมนี้นะครับ ผมจะเอาน้องตัวผู้นะตัวนี้นะครับ ใช้น้ำยา แล้วก็ผมจะเร่งโตก่อน อ่าตอนนี้น้องโตแล้วนะครับ จะเห็นว่าน้องหายจากจุดนมนะครับ แล้วก็ให้อาหารครับ เห็นนะ เกมนี้โหลดค่อนข้างช้านะครับ อาจจะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตอนนี้นะครับ น้ำหนักน้องอยู่ที่ สิบกิโล ขายได้ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อ่ะพอผมให้ อาหารเสริมนะครับ นี่น้ำหนักน้องเพิ่มเป็น สองพันแปดร้อย แล้วนะครับ อ่ะผมจะให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมให้ไปทั้งหมด อ่า ห้าอันนะครับ ก็คืออาหารเสริมหมูแดง จะเห็นว่านี่ น้ำหนักหมูนะครับ สี่สิบกิโลนะครับ เจ็ดพัน เนาะ แล้วก็ผมจะให้อีกห้านึง อีกสักห้าอันนะครับ เพื่อให้คุ้มเนาะ เพราะว่า เรา เรามีเพชรจำกัดนะครับ ไม่เหมือนตอนอทดสอบเนาะนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะเร่งโต อ่า หมูตัวเมียด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะผสมพันธุ์ให้ดูเนาะ อ่า เมื่อกี้นะครับ ผมใช้น้ำยาเร่งโตกับน้องหมูตัวเมียนะครับ ผมเด้งออกเกมนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็ ใช้อาหารเสริมหมูแดงไปสิบชิ้นนะครับ อ่า สิบชิ้นจะเห็นว่า โอ้ บั๊กราคาขายด้วยนะครับ อ่า จะเห็นว่าผมขายได้ หนึ่งสองสองห้าศูนย์ ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปแปรรูปนะครับ เดี๋ยวเราต้องซื้อ อ่า อะไรนะ เครื่องเทศนะครับ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเราขายเราจะขายได้ หนึ่งสองสองห้าศูนย์ นะครับ ถ้าเราไปแปรรูปนะนะครับ ตัวนี้นะนะครับ ตัวผู้ ก็กดแปรรูป นี่เราจะได้ สองหมื่น นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ เนาะครับ แต่ว่าแนะนำเนี่ย ให้น้ำหนักเยอะๆก่อนนะครับ ให้ขายได้ราคาสูงๆ แล้วค่อยแปรรูปเนาะ เลี้ยงไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าเพชรเรามีจำกัดนะครับ ไม่เหมือนตอนช่วงทดสอบเนาะนะครับ ถ้าใครเคยเล่นช่วงทดสอบเนี่ย คือแจกเพชรเยอะมากนะครับ ใช้จนแบบ เหลือๆครับ แต่ว่าอันนี้เรามีเพชรจำกัดนะครับ อ่ะ เราก็ต้องรอ สามสิบ นาทีนะครับ เราถึงจะได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าผมจะเร่งนะนะครับ ไม่ต้องเร่งแบบผมนะ ให้เก็บเพชรไว้ครับ เสร็จแล้วกดขายครับ นี่ เราก็ได้มา สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะครับ จาก สามหมื่น เนาะ อันนี้ก็คือวิธีหาเงินนะครับ วิธีแรกนะครับ วิธีหาเงินวิธีที่สองนะครับ นี่ อันนี้ก็คือการแตะเนาะ การใช้ครั้งละสองไดมอนด์ แต่ว่า ถ้าเป็นตอนช่วงเบต้าเนี่ยผมจะแนะนำนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่แนะนำดีกว่านะครับ เพราะว่ากดครั้งละสองครับ แล้วก็ ถ้า เพื่อนนะครับมาผสมพันธุ์หมูกับเรานะครับ เราก็ได้เงินค่าผสมพันธุ์หมูเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราต้องมีหมูตัวผู้ที่โตแล้วก่อนครับ เพื่อนถึงจะสามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ เมื่อกี้ผมขายหมูตัวผู้ที่โตไปละนะครับ ผมมีน้องหมูตัวผู้อีกตัวหนึ่งใช่ไหม นี่ก็คือตัวนี้นะครับ หมูโจรสลัด อ่ะสรุปนะครับ วิธีหาเงินเกมนี้แบบ ไวที่สุดนะครับ ง่ายๆเลยก็คือ การเพิ่มน้ำหนักให้หมูตัวผู้นะครับ แล้วก็ เอาไปแปรรูปเนาะ เราก็จะได้เงินมานะครับ แต่แนะนำว่ายังไม่ต้องรีบนะครับ ขุนนะครับ ขุนน้องหมูให้น้ำหนักเยอะๆ แล้วก็ขายได้ราคาแพงๆก่อน แล้วก็ ค่อยเอาไปแปรรูปนะครับ หรือว่าเราจะไปขโมยหมูเพื่อนแล้วก็เอามาแปรรูปก็ได้นะนะครับ เดี๋ยวเรื่องการขโมยเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนทีหลังเนาะนะครับ ต่อมาครับ เรามาเรื่องการผสมพันธุ์หมูก่อนครับ หมูนะครับ ตัวเมียของเราจะต้องโตเต็มวัยนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปหัวใจแบบนี้นะนะครับ การใช้น้ำยานะครับจะมีอยู่สองแบบ เดี๋ยวนะผมขอดูน้องหมูของเราที่อันนี้ก่อน อ๋อ น้องหมูของเราเป็นตัว อ่า สี สีนี้ใช่ไหม สีเขียวนะครับ พื้นหลังสีเขียวเนาะ อ่า น้ำยาจะมีสองแบบนะครับ ก็คือปรับยีน X นะครับ โอ้ ขวดละแปดสิบเลย ปรับยีน X ก็คือเราจะมีโอกาสได้หมูพันธุ์พิเศษนะครับ อันนี้ใช้สำหรับหมูที่มีพื้นหลังสีเขียวขึ้นไปนะครับ หมู หมูที่มีพื้นหลังสีเขียวขึ้นไปเนาะนะครับ แบบนี้นะนะครับ นี่ พื้นหลังสีเขียวที่เลเวลสองที่เรายังไม่ปลดล็อกครับ เราต้องปลดล็อกฟาร์มก่อน แต่ว่าหมูสีขาวเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ หมูสีขาวจะใช้แบบนี้ได้นะนะครับ นี่ น้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสได้ลูกแฝดเนาะนะครับ สรุปเลยนะครับ หมูสีขาวนะครับ ใช้ได้แค่น้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ เพิ่มโอกาสได้ลูกแฝด ถ้าหมูสีเขียวขึ้นไปใช้ได้ทั้งสองขวดเลยนะครับ นี่ปรับยีน X นะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสได้ หมูพันธุ์พิเศษนะนะครับผมจะซื้อเลย แล้วก็ซื้อน้ำยานี้ด้วยดีกว่านะครับบำรุงครรภ์ วิธีผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็มาแตะที่น้องหมูตัวเมียของเราเลยนะครับ แล้วก็กดที่ผสมพันธุ์นะครับ นี่เราก็จะเจอ หมูตัวผู้นะครับของเพื่อนเนาะนะครับ เกมนี้เราไม่สามารถผสมพันธุ์กับหมูตัวผู้ของเราได้นะครับ เราจะต้องแอดเพื่อนกันก่อนนะครับ สามารถไปแอดเพื่อนกันได้ที่กลุ่มนะครับ กลุ่มของเกมนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถ กดเข้าไปร่วมกลุ่มเกมนี้ได้นะครับอ่าตอนนี้ก็จะมี หมูนะครับ ตัวผู้ที่เราสามารถผสมได้สองตัวนะครับ ก็คือหมูโจรสลัดกับหมู ชนเผ่านะครับ ราคาผสมหมูเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่พันธุ์ของหมูเนาะอ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมก็ จะผสมกับน้องหมู ชนเผ่าแล้วกันนะครับ อ่าพอเราผสมเสร็จใช่ไหมครับ เรามาใช้น้ำยานะครับนี่ตอนนี้หมูของผมเป็นพื้นหลังสีเขียวใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้น้ำยาได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ก็คือน้ำยาปรับยีนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นน้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ นี่ เวลาคลอดนะครับก็คือหกชั่วโมงนะนะครับ แต่เราสามารถเร่งเวลาได้นะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำนะนะครับ เพราะว่าเราเก็บเพชรไว้ดีกว่า แต่เนี้ยผม เอามาใช้ทดสอบนะครับ น้ำยาเร่งคลอดนะครับ ไหนเอ่ย นี่ยี่สิบนะครับ ผมก็จะเร่งเลยนะครับ แล้วมาดูว่าเราจะได้อะไร เราได้อะไรเอ่ย เราได้หมูน้ำตาลนะครับ กับน้องหมูน้ำตาลเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ ก็ถือว่า เอ้ย น้องหมูโพนี่ด้วยนะครับ ก็ถือว่า อ่า ไม่ใช่พันธุ์พิเศษนะครับ แต่ว่าผมได้ลูกแฝดมาเนาะนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าใช้น้ำยาปรับยีน X เนี่ยนะครับ กับ ลูก กับน้ำยาบำรุงครรภ์เนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่มีโอกาสได้พันธุ์พิเศษนะครับ ถ้าใครอยากได้พันธุ์พิเศษจริงๆนะครับ ให้ใช้ พวก น้ำยานี้ดีกว่านะครับ น้ำยาปรับยีนอย่างเดียวเนาะนะครับ มันจะมีโอกาส ได้มากกว่านะครับ อันนี้ผมใช้ให้ดูเฉยๆเนาะนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ก็น้ำยาปรับยีนนะครับ น้ำยาปรับยีน X เนี่ยนะครับ จะใช้ได้เฉพาะหมูที่พื้นหลังสีเขียวขึ้นไปนะครับ หมูพื้นหลังสีขาวเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ พื้นหลังสีขาวใช้ได้แค่น้ำยาบำรุงครรภ์เนาะนะครับ แต่ว่าการใช้น้ำยาเนี่ยเราก็ต้องคิดคำนวณให้ดีเนาะนะครับ เพราะว่าขวดนึงเนี่ยมันแปดสิบเลยนะครับ แล้วก็เพชรเราเองก็มีจำกัดนะครับสำหรับใครที่ไม่เติมเงินเนาะ โอเคครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถผสมหมูต่อได้นะนะครับ แต่ว่าเราจะไปดูในส่วนของ ระบบของเพื่อนก่อนนะครับเราไปที่ฟาร์มของเพื่อนนะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูแล นี่ ดูแลหมูให้เพื่อนได้นะครับ อาบน้ำหมูให้เพื่อนได้นะครับ นี่ แต่ว่าเรายังไม่สามารถขโมยได้นะครับ ฟังก์ชันขโมยจะอยู่ข้างบนนะครับ บนขวาเนาะ แต่ถ้าเป็นรูปหมูปีศาจแบบนี้เราสามารถวางยาถ่ายเพื่อนได้นะครับ ถ้าบนขวาเนี่ยปลดล็อกนะครับ เราสามารถขโมยหมูได้นะครับ การขโมยหมูเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าถ้าหมูหิวจริงๆนะครับ หิวมากๆเนี่ยไม่ว่าจะเกิดใหม่หรือว่าโตแล้วนะครับ ถ้าหิวมากๆเนี่ยเราก็สามารถขโมยได้เลยนะนะครับ เดี๋ยวผมไปดู เพื่อนคนอื่นก่อนว่า มีใครที่สามารถขโมยได้ไหมนะครับ โอเคครับ ไม่มีใครที่เราสามารถขโมยได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากดูคลิปขโมยเนาะก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ช่วง close beta ได้นะครับ การอัพฟาร์มนะครับเนี่ยการอัปเกรดการแปรรูปอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินนะ นะครับถ้าเราจะอัพเป็นเลเวลสองเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ พอเรากดอัปเกรดปุ๊บนี่ เราจะต้องอัพได้อะเราจะอัพได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวลยี่สิบนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวลสิบสามนะครับ นี่พอเราเลเวลยี่สิบใช่ไหมครับเราก็ต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะนะครับ ส่วนฟาร์มของเรานะครับนี่ เราจะอัพได้เมื่อเลเวลสิบห้านะครับ แล้วก็ใช้เงิน เก้าพัน นะครับ การอัพเลเวลก็ง่ายๆเลยคือการให้อาหารนะครับ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี มันก็จะขึ้นนะครับ การดูแลเนาะนะครับ การให้พวก อ่า นี่อาหารเสริมหมูแดงนะครับ นะการหาเงินก็อย่างที่ผมทำให้ดูเลยครับ ก็คือการ ทำให้หมูตัวผู้นะครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนาะนะครับ หมูตัวผู้ตัวเต็มวัยแล้วก็ เราไปแปรรูปนะครับ หมูบางตัวเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ในการแปรรูปอยู่อ่าอันนั้น ใช้สำหรับการแปรรูปโดยเฉพาะนะครับนะครับ ใครที่ชอบเกมเลี้ยงหมูนะครับสไตล์แนวตั้งเนาะนะครับ แต่ว่าภาพอาจจะเป็นภาพสมัยใหม่หน่อยนะครับ ไม่ได้คลาสสิกแบบฉบับ Facebook เมื่อก่อนเนาะนะครับก็สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้น่ะ เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรนะครับ เกี่ยวกับเกมเนาะก็สามารถไปโพสต์ สอบถามนะครับ ขอความช่วยเหลือกันในกลุ่มเกมได้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ